สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับผมตูดอีกเหมือนเดิม แล้วก็น้องเจดนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสอนอ การขึ้นเรือ แบบวิธีการนั่ง เพราะหลายๆคนจะขึ้นแบบยืนไปมันค่อนข้างที่จะยากเนาะเพราะคนขึ้นไปเป็นไงเขาสั่นละ อ่า เพราะฉะนั้น ผมก็จะสอนขึ้นแบบนั่งว่าเราจะมีวิธีการยังไง ไม่ได้ยากนะครับ การขึ้นแบบนั่ง แต่คลิปนี้จะสอนบนบกก่อนเนาะก่อนที่จะลงไปสอนในน้ำจะทำให้ดูว่าเราจะขึ้นได้ยังไงบ้าง อ่าทีนี้ถ้าเราอยู่บนบกหรือว่าเราอยู่ในแนวเดียวกันในระดับเดียวกันเนี่ยมันก็จะขึ้นง่ายหน่อย อ่า การขึ้นนะครับ ให้เราย่อตัวลงแล้วก็ใช้ไม้พายนะครับ วางไปตรงเลยจุดกึ่งกลางตรงนี้ไปหน่อยหนึ่งในลักษณะ วางทับไปเลยนะครับ แล้วมือสองข้างเนี่ยเราพยายาม แตะบอร์ดไว้ แล้วให้ก้าวขาที่อยู่ทางนอกเรือนะครับ อย่าเหยียบข้างในเรือก่อนอย่างนี้นะครับ ถ้าเหยียบข้างในเรือเป็นไง เรือพลิกคว่ำแน่นอน เพราะฉะนั้นการที่เราจะขึ้นมาเหยียบให้เราเหยียบเรือไปก่อน แล้วก็ค่อยๆคุกเข่า แล้วก็ขาข้างนี้ก็ตามขึ้นมา ในลักษณะอย่างนี้ อันนี้คือวิธีการ ขึ้นไปนั่ง การขึ้นไปนั่งนะครับ อ่า ในลักษณะอย่างนี้ ไม่ว่าจะเป็น เราจะขึ้นฝั่งไหนก็ช่างนะครับ ฝั่งซ้ายฝั่งขวา ฝั่งไหนก็แล้วแต่ให้เรา ก้าวขาที่อยู่ทางนอกเรือขึ้นไปก่อน อย่าเหยียบอย่าเหยียบขอบเรือข้างในก่อนนะครับ ถ้าเราเหยียบข้างในเรือก่อน เรือคว่ำแน่นอน ค่ะมาดูกันครับทีนี้ การขึ้นเรือทำไง ย่อขาไปก่อนมือสองข้างจับไปทางข้อมือ ข้อมือข้อมืออ่ะแล้ววางไว้ตรง โอเค แล้วให้เราก้าวขาที่อยู่ทางนอกเรือนะฮะ เห็นไหมครับ ขานู้นก็ยังอยู่ ยังโป๊อยู่อ่าเสร็จปุ๊บค่อยก้าวขาข้างหนึ่งตามขึ้นมา พร้อมกับเวลาที่เรานั่งพยายามดูจุดกึ่งกลางเรือนิดนึงนะครับจุดกึ่งกลางเรือนิดนึง แล้วว่าเราจะนั่งตรงไหนแล้วรู้สึก สบาย นั่งตรงไหนแล้วรู้สึกว่าเรือไม่โคลงไปโคลงมานะครับอ่าพอเรานั่งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็พร้อมที่จะพาย ก็ท่าพายก็ประมาณนี้โอเคนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการนั่ง เราจะนั่งยกตัวขึ้นหรือว่านั่งทับขาลงไปเลยก็ได้ อ่าเรานั่งทับขาอ่าอย่างนี้ นั่งอย่างเงี้ยก็ได้ หรือว่า ยืดตัวขึ้นอย่างนี้พี่อ่าลองยืดตัวอีกทีหนึ่งอย่างเงี้ย ยืดตัวแล้วก็พาย อ่าก็ได้นะครับ โอเค อันนี้ก็คือคลิปอ่าวิธีการขึ้นเรือแบบการนั่งนะครับ เราจะนั่งคุกเข่าในการนั่ง ขั้นแรกนะครับ เพื่อความสะดวก แล้วก็ง่ายที่สุดของสำหรับการลงไปนั่งเนาะอ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับผม